สวัสดีครับ แอปนี้นะฮะก็จะเป็นการค้นหาอิโมจินะครับนับร้อยเลยนะครับที่อยู่บนมือถือของเรานะครับ เพื่อจะสามารถนำไปใช้งานบนแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ ตามที่ต้องการนะครับเราเปิดแอปพลิเคชันมาแล้วนะแล้วสมมุติว่าผมจะหา อิโมจิเป็นบาสเกตบอลนะครับเราก็พิมพ์ไปนะครับ อ่าตรงนี้ แอปพลิเคชันก็จะโชว์อิโมจิที่เกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดเพื่อนๆสามารถทำการแตะเลือกนะครับ อ่า อิโมจิที่เราต้องการหลังจากนั้นกดปุ่มแชร์นะครับ มุมบนขวานะฮะที่เป็นเครื่องหมายแชร์นะฮะเราก็ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะ แชร์ข้อความไปที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับสามารถทำการกด select หรือ select all นะฮะก็สามารถ copy ตัว อิโมจิตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาเรานะคะในการค้นหาอิโมจินะฮะแล้วตรงนี้ก็ support อิโมจิทั้งหมดที่อยู่ในมือถือ iPhone ของเรานะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถโหลดมาใช้งานได้ฟรีจาก App Store เลยนะครับอ่า Glyph Emoji Search นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพร้อมกดลูกกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ